ขั้นตอนการเปลี่ยนวงในไกด์นะครับ อันดับแรกเลยเราต้องหาวงในไกด์ที่จะมาเปลี่ยนก่อน ให้มันเท่ากับตัวไกด์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าในตัวไกด์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะสกปรกนะ ตัวไกด์พวกนี้มันจะสกปรกเราต้องทำความสะอาดข้างในมันก่อนจะใช้ตะไบหรือจะใช้อะไรก็แล้วแต่ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการประกบแล้ว ตอนนี้เราจะเป็นตอนที่ยากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะใส่ลงไปไม่ได้นะ มันจะไม่พอดีแบบ เป๊ะๆนะ เราต้องใช้คีมบีบ อันดับแรกเอาผ้ารองก่อนนะครับ แล้วค่อยๆบีบทีละมุม ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆนะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียวงใน ค่อยๆบีบไปไล่ๆไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้าไปทีละนิดนะครับ แล้วก็วนให้มันรอบนะ เอาให้มันครบรอบเลย ถ้าใจร้อนบีบแรงนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ หักง่ายมากนะครับ เหมือนไส้ดินสอขนาดใหญ่แค่นั้นเอง พอบีบใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูว่าให้มันกึ่งกลางที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ให้มันกึ่งกลางนะ เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการหยอดกาว เวลาหยอดกาวนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันง่ายสุด จิ้มแล้วก็ใส่วงเลย จะใช้กาวร้อนใช้กาวช้างกันแล้วแต่ชอบนะครับ แต่กาวร้อนจะดีกว่า มันแห้งช้ากว่า วนไปให้รอบนะครับ บอกเลยต้องใจเย็นสุดๆนะครับ งานนี้ เสร็จแล้วก็รอให้แห้งนะครับทำความสะอาดส่วนที่มันเยิ้มหรือมันอะไรออกมานะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ